เพื่อน มีอะไรเหรอ ไปทะเลไหม ก็ไปสิ ผมชอบไปทะเลอยู่แล้ว ผมชอบเล่นน้ำ โอเค มาขึ้นรถเลย ไปผมขึ้นรถก่อน กลัวด้านหลังไหมอ่ะ ผมไม่กลัวหรอก เห็นติดแน่งเลย ใช่ ได้เวลาออกเครื่องไง ไปเที่ยวไหนเนี่ยลืมแล้วอ่ะ เที่ยวทะเล เฮ้ย เบรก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  เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน โอ้ โอ้ย เบรกแรงเกินไหมพี่ โอ้ เบรกแรงเกิน โอ้ ขาก็หัก ออกมาแล้ว อ้าวพี่ รถพี่จมอ่ะ มันทำให้พี่ไม่เบรก โอ้ไม่รู้เหมือนกัน ยกพิเศษ <laughs> โอเคกระจกแตก สามารถไปซื้อรถใหม่ไหม ไปขอรถเขาไง ไปขอรถเขา โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยอะไรเชคเกอร์ เดี๋ยวขอกินข้าวอ่ะลูก ให้เราเกา <laughs> น่ารักชิบไหน ขอถ่าย YouTube ก่อนลูก นอนน่ารักด้วย โอเค ไปเพื่อน อะไรนะเหยียบรถผมทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรลูก โอ้ โอ้ โอ้นอน โอ๊ย โอ้ย โอ้ยลูกลูกลูกไม่ใช่ของเล่นลูก ไม่ใช่อาหาร ลูกดื้อแล้ว โอเค โอเคแล้วก็ผม เล่นน้ำต่อเลย เล่นน้ำเล่นน้ำ เตะเลย เจ็บหลัง ผมกระโดดทำไม ผมก็ฟังโก้ ฟังโก้ตรงไหนวะ โอ้เล่นน้ำเล่นน้ำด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 ำ ผ่านไป1 นาที สบายเล่นพอแล้วแหละ ใช่ใช่เพื่อน ไปขึ้นรถ โอเคถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังไปถอยหลัง ไปผมกลัวตก ไม่ไปตกหรอก นี่ว่าเลยตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รอเราเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกเพื่อผมไปด้วยสิ ผมไปด้วย ว้า เพื่อน อันนี้บ้านเราอยู่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือทะเลบ้านเราอยู่ไหน บ้านเราโอ้ อยู่ที่กันเจ็ดเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพเลยหนุ่มผมมาสมุย What the fuck โอ้รีบไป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 เรือจะออก โอเคโอเค เรือจะออก เร็วเอาแขนออกทำไม เร็ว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  มาสมุยไทยเนี่ย เร็วไปไปไป ไปไปไป จุ่มน้ำเลยน่ะ เออว่ะถึงเรือแล้ว